เปิดค่าตัวซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าหลังชกมวยมานาน ยี่สิบ ปี แมตช์ประวัติศาสตร์ที่หลายคนรอคอยที่มีการชกระหว่างรถถังจิตเมืองนนท์ วี เอส ซุปเปอร์เล็ก เกียรติหมู่เก้าในศึกวันลุมพินี สามสิบสี่ ซูเปอร์ไฟท์ที่เวทีมวยลุมพินีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน โดยจะชกในกติกามวยไทยสามยกแต่ทางด้านซุปเปอร์เล็กทำน้ำหนักไม่ผ่านทำให้รถถัง ต้องแบกน้ำหนักถึง ห้า ปอนด์และหมดสิทธิ์ชิงเข็มขัดและต้องบอกเลยว่าปล่อยความดุเดือดตั้งแต่ยกแรกรถถังงัดศอกเข้าเต็มหน้าผากซุปเปอร์เล็ก แตกเลือดอาบแต่แพทย์เห็นควรให้สู้ต่อได้ยกสองซุปเปอร์เล็กได้จังหวะศอกคืนจนรถถัง จนล้มลงไปกองคามุมโดนนับแปดยกสุดท้ายต่อสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีสมแก่การรอคอยผลซุปเปอร์เล็ก เอาชนะคะแนนเอกฉันท์รถถังไปได้ซึ่งวันนี้เราจะพาไปเปิดค่าตัวซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่ง หลังชกมวยมา ยี่สิบ ปีโดยค่าตัวต่อไฟได้ สี่ ล้านบาทและเป็นที่ทราบกันดีว่าในการชกในศึกวันลุมพินี สามสิบสี่ ผู้ชนะจะได้รับโบนัสอีก สามจุดห้า แสนบาท แต่เนื่องด้วยซุปเปอร์เล็กทำน้ำหนักไม่ได้เลยทำให้พลาดโบนัสไป สามจุดห้า แสนบาทซึ่งได้รับแต่ค่าตัวเท่านั้น นอกจากนี้ทางด้านบอสชาตรีเปิดเผยนโยบายเพิ่มค่าตัวแชมป์โลกวันชาวไทย ซึ่งสอดคล้องกับความตั้งใจเดิมขององค์กรที่อยากช่วยสนับสนุนนักกีฬาที่มีพรสวรรค์และมีความสามารถให้พอ พ้นจากความลำบากและมีชีวิตบั้นปลายที่ดีพร้อมกับสร้างแรงบันดาลใจให้นักกีฬาไทยคนอื่นๆโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แชมป์โลกชาวไทยจะได้ค่าตัวเพิ่มขึ้นเป็นเกือบ สี่ ล้านบาทและถ้าได้โบนัสด้วย เขาก็จะได้รับเกือบ หก ล้านบาท ถือเป็นประวัติศาสตร์ของวงการกีฬาการต่อสู้ไทยที่แชมป์มวยไทยจะได้เงินค่าเหนื่อยมากขนาดนี้มาก่อน